ก็คือ จะพากันไปรวยนะ
ใช่รวยไม่รวยก็ควยไปเลย
เออไอ้ที่ ชวนกันไปขูดลอตเตอรี่ นำทีมโดยน้าแจ่มน้าแจ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยวันนั้นไปเตะผมไปเตะบอลกับพวก นิกเอ็นอาร์พวกเจ๊ดำผมก็ไปทักเขาเพราะมีงานก็เลยสวัสดีคุยแล้วพักเหมือนได้ยินเขาพูดคร่าวๆเขียนนะแจ่มนี่หว่า
เรามารวย เราจะไปรวยตรงฝั่งตรงข้ามไอ้บิ๊กเอากี่ล้าน
ฮะ
เอากี่ล้าน
ล้านเดียวพอแล้วตอนนี้
น้าแจ่มเลือกให้ผมหน่อยใบหนึ่ง
นี่เมื่อวานถูก200วันนี้
ถูกกินถูก
ไม่ใช่ถูกหวยของจริงนี่แหละ
นี่คือตัวอย่าง ของคนที่เจ็บแล้วไม่จำใช่
เฮ้ยเมื่อวาน
ได้อยู่
ซื้อ 200ได้200นะ
อ๋อได้เท่าทุน
ใช่
คือประเด็นคืออ่านไม่ออกไง
เอาไปให้เขายิงเลยง่ายดีเขายิงให้ดูเลย
ซื้อเสร็จยิงเลย
เฮ้ยบอยแสนนึงว่ะ
ไอตอนซื้อแล้วมันเสียควักคนเดียวไงเดี๋ยวถูกก็ครูปรีชา <laughs> คุณไม่ได้เซ็นหลังหวยไว้นะครับ
นี่เสร็จแล้ว
โอมน้องโอม
เฮ้ยคุณโอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ ไม่เอามาบวกกันหมดเลยประมาณ1.8 ล้าน
อ๋อ ไอ้เหี้ยให้เขายิงได้เลยไหม
อันนี้ด่ามาหรือด่ากู
นี่ไง5,000พี่
เขาหลอกขูดปะเนี่ย
มันต้องซ้ำกี่อันอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ออกแปลก็งงเหมือนกันแล้วเขาไปยิงอันไหนบอยอันนี้ป่ะ
นี่ไง 100,000นะ 100,000 100,000
นี่ไงได้ 200
ไม่รู้เอาลอง
มาลองไป
ไปขึ้นเงิน
นี่ถ่ายนี่ สี่ทิ้งไปแล้ว
no have
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้โอ้โหได้เท่าทุนไปไอ้
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะกูเล่นทำไมวะ
ขูดเอาปวดแขนเฉย
200 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะยังไม่หมดเลยนะเอาแล้วเขายิงเมื่อกี้มันเงียบแล้วก็ฉีกของกูทิ้งแบบ
เป็นตังค์เมื่อวาน
ต่อจริงได้แสนนึงไปคือ200
ก็เดิน
เออว่ะเราไม่รู้ไง
ไอ้เหี้ย
รีคลิปกูเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย 2,000ว่ะ
ผม ของพี่เฮียเมื่อกี้ 5,000
เมื่อกี้กู 100,000ยังได้200เลยบอย
แต่ที่คนบอกเมื่อกี้นี่ไงคือก็ยิงใหญ่แล้วก็เหยียบกู200ก็คือให้ทุนกูคืนในเขา
สงสารหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้กำไรแล้วนะ99,000
ไม่เมื่อกี้เห็นแล้วโหหน้าแม่งแบบเฮียคนต่างชาติให้แม่งไปเถอะ
แม่งท้อว่ะ เราจะได้มาซื้อกูต่อ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วสงสารมัน
แม่งทำฟอร์มนิ่งไอ้เหี้ยแบบว่ารางวัลใหญ่ว่ะไอ้สัตว์นิ่งก่อน
ไปบอย
ติดแล้วแบบเม้ม
บอกว่า ขึ้นเงินล้านอยู่แป๊บนึงมา
อันนี้เป็นเลขของตงมง
1 million 1 million
พ่อ
500
มึงซื้อไปเท่าไหร่
เฮ้ย
500
มึงซื้อไปเท่าไหร่
200
ไอ้สัตว์กำไรว่ะ
เฮ้ยเขา
ที่อะไรวะเนี่ย
กำไรว่ะ
เฮ้ยรอบนี้ขึ้นพันแล้วนะ
พูดไป
คุณจับอะไรคุณจับชัวร์ 200 หน่อย
700เหรอ
ไม่อยากโชว์เลย
ที่อะไรเนี่ย
ของดีว่ะ
นี่ถ้าบอยเล่น10ตามบอยได้5,000เลย
เออเฮ้ยทางนั้นขูดเอาค่าชาบูนะ
ค่าชาบูอยู่คนเลย
เฮ้ยไหนเฮ้ยไหน
เอาบอยมันต้องต่อแล้ว
นั่นแจมต่อกับผมด้วย
เอาจับมือซื้อจับมือซื้อ
คนละใบคนละใบ
คนละใบคนละใบคนละไอ้บิ๊กมาใบนึงดิ
นี่เล่นแต่เมื่อวานไม่หมดเลยนะตังค์
เดี๋ยวได้อีก200ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไหนอ่ะ
อันนี้
เราเขาด่าพ่อนะ200เนี่ย
ไม่ได้เฮ้ย
อันนี้เหมือนมาเข้าโรงรับจำนำไงไม่รู้ว่า This one please.
มาบอกให้ซื้อต่อ
Thank you.
โอเค
Thank you. มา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 
เฮ้ยเมื่อกี้ผมตกให้บอยนะ
โอเค เฮ้ยมันขูดตรงไหนเอามาแล้ว
เฮ้ยคราวที่แล้วตรงนี้มันเท่าไหร่วะ100,000ป่าวะพี่เคอันเก่าอ่ะ อ้าว
เราไม่มีทางรู้ตัวเลขจากตรงนี้ใช่ป่ะต้องให้เขายิงอย่างเดียวใช่ไหม
มันเหมือนมันต้องบางอันมันจะต้องเลขเดียวกันอ่ะ
เนี่ยแหละมันออกผลกระแสเพราะอย่างเงี้ย เราจะทะเลาะกันเพราะหวยไต้หวันไปเลย ตอนนี้นะแค่พอค่าข้าวหมาเดือนนึงก็โอเคนะ
ยังวะ
ไอ้เหี้ยถูก500แม่คุยยาวเลย ทำไมไม่ซื้อเพิ่มไม่ได้ยินเลยโหมาทีเดียวพอแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเอางูเลยขูดเยอะสัตว์
นี่ได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยได้ด้วย
ขูดไม่หมดยิงไม่ได้เหรอ
เขายิงแค่อันนี้ป่ะ
ใช่
ใช่ หรือว่าเขายิงอันนี้วะพี่ไม่ต้องขุด
หรือยิงอันนี้
เอายิงข้างหลังเหรอไม่ต้องขุดเหรอ ลองไปดู เฮ้ยคนถูก500แม่งหนีกลับประเทศแล้วป่ะวะเนี่ย
ไอ้ครั้งที่แล้วถูกเยอะสุดเท่าไหร่
ถูกประมาณ 2,000 หรือไง
แล้วรถทุนเท่าไหร่
ทุนประมาณ 20,000
ก็ยังดีนะยังถูก
ก็ซื้อ10 ใบไปทั้งครอบครัว เราเอาเนี่ยไปไหว้พระก่อนไหมเขากลับมายิง
มันจะไม่ถูกตรงนี้แหละในการพนัน ขอเทียบเลยพี่
เฮ้ยมีคนขอเทียบว่ะ ตอนนี้วิจัยกันอยู่เหรอ
ไอ้ที่นี่มันอธิบายอะไรวะเอาไปทีละคน
รู้ก็ไม่รู้ คนละเท่าไหร่ น้ำแจมหอยน้ำแจม
เขายิงตรงไหนวะอ๋อเขายิงอันนั้น 300
วันนี้นะครับ เย็ดที่ 300ต่อทุนไหมครับ
กำไรแล้วกำไรแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
กำไรแล้ว
ตากูเลยเหรอ
พี่บ้าวะเนี่ย
กำไรแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเท่าทุน
เท่า ทุนเฮ้ยไม่กูไม่ถูกไม่กูอายเลยเนี่ย
เท่าทุน
มันถูกทุกคนอ่ะ
เฮ้ยได้แบงค์เมฆกลับมาไหมเนี่ย โอ้
เรียบร้อย
ย
เฮ้ยบิ๊ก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 
เรียบร้อย
โอ้ ครับซื้อแล้วครับทริปนี้ไม่ซื้อแล้วนะครับ ขูดเอากล้าม